ห้องน้ำเร่งด่วน ห้องน้ำทหาร ในค่ายวันนี้ ว่าจะใดดี วันนี้มาทำห้องน้ำ วันนี้ทำห้องน้ำอนุสรณ์ จัดงานประจำปี วันนี้จี้กุ้งสามตั๋วก็มาแล้ว จี้กุ้งสามตั๋ว ปุ้น ปุ้น อาจ๋ารย์ใหญ่กิ๋นน้ำแอกๆ ปุ้น งานประจ๋ำปี๋เนี่ย พอจะมาเก็บก้าแอด <laughs> บ่ได้ปะกั๋นเมินแล้วเนาะ เป๋นปี๋อะ เถิงก่อ เถิงอะ ปี๋นึ่ง
เถิงก่ะ มันยังได้คิด ไม่ได้ทำคลิปเป็นปีแล้วครับ ขณะนี้
อาจ๋ารย์ใหญ่มาเนี่ย
นี่อาจารย์ใหญ่ สลาใหญ่มาแล้ว
ถามเล่าไป
นั่น
อาจ๋ารย์ใหญ่
นี่ลงคลิปยูทูบนะคะ
โอ๋น้อย channel บ่ปะกั๋นเป๋นปี๋
โอ๋น้อยก็บ่มีหยังเนาะ วันๆ กั๋นเนาะ
เพราะว่าบ่มีสตางค์เลยครับ <laughs> เพราะว่าบ่มีสตางค์เลย บ่ได้ปะกั๋น ปวดหัว อันนี้กั๋นเลย
อันนี้เขาเยียะหยังก่อ
แป๋งห้องน้ำ ห้องอาบน้ำ
ห้องอาบน้ำ งานอนุสรณ์มีกี่คืน
11 คืน
ว่าไป
ตึงลงไฟ แม่นก่อ งานตั้งแต่ 10 คืน
นะ
เขาฮ้องว่างานอร่อย
อาจ๋ารย์เอกเยียะหยังหั้น
จี้กุงปุ้น
เยียะประตู๋
จี้กุงสามตั๋ว เยียะประตู๋ เมื่อไปใก้ๆ ลอ ไปสอบสวนอาจ๋ารย์เอกกำลอ
สอบสวนอาจ๋ารย์เอกนะ โอ๋น้อย channel อยู่ครบปะนี่
ครบ เพราะว่าเงินมีเนาะ ก็ต้องมา
กู้เตื้อ กู้เตื้อตี้เขาบ่ได้ถ่ายคลิป เพราะว่าเขาบ่ได้รวมตั๋วกั๋นเจ้า
เพราะว่าเขาบ่มีสตางค์
เขาแยกกั๋นแยกก๋านก็เลยบ่ได้ถ่าย
เลยงานใผงานมัน
วันนี้ได้มารวมตั๋ว
กุ้งสามตั๋ว จี้กุ้งสามตั๋ว พี่เน่ จี้กุ้งสามตั๋วนะ ไปหากั๋นลอ <laughs> จากนี้จี้กุ้งสามตั๋วก่ำลังคด
เนี่ย ห้องน้ำง่ายๆ นี่ครับ สวัสดีครับกะ
สูสู
<laughs> อาจารย์เนของเรา
เจอกันอีกแล้ว
เจอกันอีกแล้ว ในรอบ 1 ปี นี่ป้าพันธุ์แม่เลี้ยงใหญ่ของเรา เจ้าของกิจการ <laughs> เจ้าของกิจการห้องน้ำอนุสรณ์ทุกปี ใครจะมาขี้ก็มา <laughs> มาอุดหนุนกันด้วยนะทุกคน กันเนาะ มาขี้กันด้วยนะ กันเนาะ ใครที่มาเที่ยวอนุสรณ์เนาะ ปวดขี้นึกถึงห้องน้ำป้าพันธุ์นี่เนาะ โอ้ ขาแตก บ่หายเนาะ คนไหนมา ฮู้แล้ว บอกเขาแล้ว บอกว่ามาเที่ยวงานอนุสรณ์ ปวดขี้นึกถึงห้องน้ำป้าพันธุ์นี่
ปวดขี้ปวดเยี่ยวห้ามอด
ห้ามอด มีห้องน้ำ ห้องน้ำหื้อ นี่
สะอาดที่สุดอะ
<laughs>
เดี๋ยวจะทำครับ เริ่ม เริ่ม แสลงให้มันเนาะ แสลงให้มันเนาะ
แสลง แสลง
จะว่าเลยนะ แสลงนั่นนะ
เอา นะครับ ป๋าคำมาแล้ว เดี๋ยวไปสัมภาษณ์ลุงคำด้วยนะ พี่โอ
เออ จ่าคำ จ่าคำ จ่าดำ
มาแล้วครับ ลุงคำ บรรยากาศเขาเริ่มมาตั้งของแล้ว เปิ้นมีงานวันตี้เต้าใดก็โอ
30 30 30 30 ลองไป
สิ้นเดือน สิ้นเดือน 30 31 ถึงวันที่ 7 กุมภาเนาะ นี่เขากำลังเร่งทำให้เสร็จก่อน
เดี๋ยวสัมภาษณ์จ่าคำ ตอนลงรถมา ความรู้สึกว่าได้ห้องน้ำใหม่นี่เป็นจะได บอกว่า ตรงเป้าน่ะจ่า
นี่ครับ ป๋าของเรา ป๋างานของเรา
ไม่ผ่านวะ ทำไงวะ ทำงานเนี่ย
<laughs> เล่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 
แบบนี้ไม่ไหว ไม่ผ่านเลย
นั่น ว่าโอ้ได้ทำงานบ่ผ่านเหมาะ
อันนี้เจ้าพ่องาน จ่าดับ จ่าหูดับ กินหมูดิบนัก ลาบหมูเลยดับ
กินลาบหลายกะ
เออ กินลาบหมูดิบ
นี่เนาะ ป้าพันธุ์ สแลง ป้าพันธุ์ ป้าพันธุ์ ฮะ แกหาสแลงอยู่เนี่ย นี่เนี่ย ชิงช้าสวรรค์ก็มาแล้ว เครื่องเล่นต่างๆ เริ่มมาแล้ว
แสลง 2 ชั่วโมงแล้วนะ โอ้ย ปีเกตล้อแสลงจนบ่กล้าเดินไปหาเอาไหนก็ล้อ
มีทุกปี
เปิ้นจะได้สังกะสีบ่ มาตัดตั้งลุ่มมาไว้
ไหนก็ตัด อย่างเดียว
ส้ม ส้มมากเลย เดี๋ยวงานใหม่ต่อไปปะกั๋นเรื่อยๆ เนาะ มาแอ่วงานอนุสรณ์ก่ะ ประจ๋ำปี๋นี่นี่
ผู้ชม
แล้วก็มาเจอห้องน้ำป่าคำ ห้องน้ำตี้สะอาดตี้สุดในโลกปุ้น นั่นแหละ เจ้าของเงินล้าน ล้านไปทั้งตั๋วเลย แต่หัวก็ล้าน <laughs> อันนั้นจิกกุงสามตั๋ว เจ้าเดิมเขาละ เออ คุณแจ๊ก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 ขนาด <laughs> คุณหูดีอยู่
ก่ำลังขุดหูอยู่
อ้าว ฝากเปิ้นติดต๋ามตวย
ฝากเปิ้นติดต๋าม
แล้วก็ฝากมาแอ่วงานอนุสรณ์นักๆ เนาะ เฮาไปเกี่ยวแล้ว แล้วก็กิ๋นอะหยังมันเปรี้ยวๆ แล้วปวดขี้นักๆ จะได้เข้าห้องน้ำ <laughs> กิ๋นเบียร์นักๆ
มา เนาะ มาอุดหนุนห้องน้ำลุงคำด้วยกั๋นนะ
พยายามดื่มน้ำเยอะๆ แล้วก็กินอะไรที่มันขี้แตกได้นะจ๊ะ <laughs> ได้มีตังค์เข้าห้องน้ำ เข้าสามรอบแถมหนึ่งรอบเนาะครับเนาะ เอาแต๊ๆ
ห้ามเยี่ยวนะก็
เออ ห้ามเยี่ยว
เข้าบ่ได้
เข้าบ่ได้ ได้สามรอบ แถมหนึ่งรอบ ห้ามเยี่ยว
โอ้โห
ไปละ บ๊ายบาย มาได้
วันนี้โอ๋น้อยก็มาช่วยป้าพันธุ์ลุงคำทำห้องน้ำ ตรงนู้นเป็นห้องอาบน้ำ เทพื้นนิดๆ หน่อยๆ สวัสดี FC ปี 68 <laughs> ห่างหายกันไปนาน ไม่ได้ทำคลิปเลย เพราะโอ๋น้อย channel ไม่ได้อยู่ด้วยกันเลยจ้า เลยไม่รู้จะถ่ายยังไง แต่ก็จะเริ่มกลับมาถ่ายให้ดูเรื่อยๆ
กิน สวัสดีครับ ปี๋ 68 แล้วเด้อ วันนี้ก็มีอย่างหลาย ส้มขนาด <laughs> อย่างน้อย เดี๋ยวจะพยายามทำคลิปแบบสุดๆ คือขี้แตกขี้แตก
มาใกล้ไปกัน
ไปละ ฝากติดตามต่ออย่างเก่านั่นนะ มีอย่างละ
ไปได้ มัดไหนไปเลย มันกั๋วหยัง
กั๋วกับมาหา กั๋วได้ กั๋วได้ เอา
จะได้ก็โอ๋
จะได้ก็จะ ปี๋ 68 นี่ก็จะทำคลิปใหม่ บ่หยุดละ บ่ยั้งละ เพราะว่าเงินบ่มีจ่าย เนาะ เออ นั่นน่ะ พอ ปุ้น
วันนี้หินกับทรายตั้งแต่กัน
เอาละ เดี๋ยวจะใดก็ฝากติดตามอย่างเก่านั่นละ
ฟังเบื่อกันเตื้อเนาะ
มันน่าจะเบื่อเหมือนแล้วกะ
ขอบคุณผู้ติดตามที่ยังอยู่นี่เนาะ
เออ นี่ก็ขอขอบคุณผู้ติดตามที่ยังอยู่ด้วยกะ เออ ไป
มีก๋านมีงานเนี่ยก็เรียก
ห้องหาได้ ห้องได้
เออ น้ำบ่อเอา
น้ำบ่อก็ยังทำอย่างเดิมนะครับ ทุกอย่างทำอย่างเดิม
ถ้ามีอย่างก็เรียกร้องหาได้
น้ำบ่อปังถล่ม ตี้แน่ๆ ไอติมมาละ เสี้ยงตังค์แน่ ปอเลี้ยงนะ คุณ อ่ะ บ๊ายบาย ฝากติดตามและเข้าห้องน้ำเด้อ